ก่อนที่จะเริ่มเรียนคอมพิวเตอร์กราฟิก เราควรทำความเข้าใจความหมายของคำเหล่านี้ก่อน กราฟิกมาจากคำภาษากรีก คือ graphikos หมายถึงการวาดภาพ และคำว่า graphein หมายถึงการเขียน ซึ่งเมื่อนำคำทั้งสองคำมารวมกัน กราฟิกจึงหมายถึง ศิลปะแขนงหนึ่ง ซึ่งสื่อความหมายได้ด้วยการใช้ศิลปะและศาสตร์ในการใช้เส้น สัญลักษณ์ และอื่นๆ เพื่อให้สามารถสื่อความหมายข้อมูลได้ถูกต้อง ตรงตามที่ผู้สื่อสารต้องการ คอมพิวเตอร์กราฟิกหมายถึง การสร้างและจัดการภาพกราฟิกโดยใช้คอมพิวเตอร์ ปัจจุบันมีการใช้กราฟิกในงานทุกๆด้าน เช่น ด้านธุรกิจ งานศิลปะ การบันเทิง งานโฆษณา เป็นต้น คอมพิวเตอร์กราฟิกมีความสำคัญมากในปัจจุบัน เนื่องจากเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้สร้างสรรค์งานได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องอาศัยเครื่องมือจำนวนมาก และช่วยให้ผู้ออกแบบสามารถดูผลงานการออกแบบของตนเองได้ทันที อันนี้คือตัวอย่างในการนำคอมพิวเตอร์กราฟิกมาใช้ในการออกแบบสินค้านะครับ อันนี้คือการนำมาใช้งานด้านศิลปะ ตัวอย่างนี้เป็นการนำคอมพิวเตอร์กราฟิกมาใช้ในการสร้างความบันเทิง ภาพนี้นำมาจากภาพยนตร์เรื่องอวตาร